มาครับวันนี้ก็มาชมสำหรับ มิว เอ็กซ์ เลขไมล์หนึ่งหมื่น ตัวหน้าใหม่นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของ ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับปี สองพันยี่สิบสี่จุดยี่สิบห้า ครับพี่โอ้โหเลขไมล์หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับรถปี ยี่สิบสี่จุดยี่สิบห้า รถวิ่งมาแค่ปีเดียวครับเลขไมล์หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับราคาดีหายจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะครับคันนี้ก็ราคาแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับราคาเปิดตัวหน้าตอนนั้นอยู่ที่หนึ่งล้านสี่นะหนึ่งล้านสี่แสนนะครับก็หายไปประมาณสัก สองสาม แสนเลยนะครับก็มาอยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยแต่เงื่อนไขผมจะแตกต่างจากป้ายแดงหน่อยนะคือออกง่ายฟรีดาวได้นะครับลองติดต่อมาได้และเป็นสีที่เป็นสีบอกเลยว่าเป็นสีพื้นฐานที่เป็นบอลใหม่ด้วยนะครับโคตรสวยนะเหมือนไทเทเนียมเลยนะคันนี้นะครับลงล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนข้างในบอกเลยว่ามีหน้าจอบอก balancing ด้วยนะด้านหน้ายกหรือด้านหลังลงอย่างเงี้ยนะครับมีบอกนะเป็นระบบแบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ได้เป็นตัวหน้าใหม่ด้วยพี่โคตรสวยนะครับเซ็นเซอร์รอบคันผมแนะนำ Elegant คันนี้เลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับสวัสดีทุกท่านและ เอฟ ซี นะครับฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะสำหรับช่อง Fortuner มิว เอ็กซ์ เพชรยนต์นะครับช่องคัดเกรดคุณภาพก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่สาขาสุวินทวงศ์นะครับใครอยาก walk in เข้ามาก็ walk in เข้ามาได้ขาเข้ามีนะครับใกล้ๆกับทางเข้าที่แยกลำผักชีนะครับใกล้ๆกันนะครับนี่เลยนะข้าง Isuzu นะครับ Isuzu อยู่นู่นนะครับแล้วก็ตรงข้าม Honda นะไปยูเทิร์นได้ตรงนู้นนะครับแล้วก็ในส่วนของเพชรยนต์นะครับเรามีศูนย์ไทยพัฒน์ในตัวด้วยนะครับอยาก walk in เข้ามาติดต่อผมมาก่อนก็ได้นะครับประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะผมจะได้เตรียมตัว standby ไว้รอนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้มาถ่ายในส่วนของ มิว เอ็กซ์ นะครับวันนั้นถ่ายไม่ทันนะครับถ่ายแค่เฉพาะคลิป short ไปนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้สำหรับคันนี้นะครับคือ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า Elegant ครับปี สองพันยี่สิบสี่จุดยี่สิบห้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่น พี่ย้ำทีว่าเลขไมล์ หนึ่งหมื่น ไม่ใช่ หนึ่งแสน นะ หนึ่งหมื่น ครับหลุดมาอยู่กับผมแล้วเรียบร้อยนะครับรถปี ยี่สิบสี่จุดยี่สิบห้า ด้วยนะครับราคาดีนะหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับราคาป้ายแดงอยู่ล้านสี่นะครับราคาหายไปก็ประมาณ สามแสน กว่าเลยพี่นะครับซื้อสดยังไงก็คุ้มยังไงก็คุ้มกว่าป้ายแดงแน่นอนแล้วก็ใครอยากจัดไฟแนนซ์นะครับถามว่ามันห่างกันเยอะไหมจากป้ายแดงราคานะครับก็เงื่อนไขผมแตกต่างจากป้ายแดงแน่นอนนะครับซื้อง่ายฟรีดาวได้นะครับคันนี้ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับคือไม่ต้องใช้เงินออกเลยนะรายได้เป็นสองเท่าของของค่างวดนะครับแล้วก็ใครที่มีบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตนะวงเงิน หนึ่งแสน ขึ้นส่งดีส่งตรงและใช้มาเกินปีใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวในการขอสินเชื่อได้ครับ นะ มาจากชลบุรีครับน่าจะเป็นวัยรุ่นนะวัยรุ่นสร้างตัว นะครับน่าจะ ผ่อนไม่ไหว <laughs> นะน่าจะบอกอ่าน่าจะบอกผ่อนไม่ไหวนะครับมาจากชลบุรีเยอะมากนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยเป็นตัวหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวออปชั่นต่างๆกันดีกว่านะครับว่าเขาให้อะไรมานะครับก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตัว Elegant ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยพี่ดีครับหน้าดุมาก เหมือนแบบว่าเหมือนเขาไปแต่งมาเลยนะแต่มันมันเป็นการแต่งจากโรงงานนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กผมให้ดูก่อน นี่ครับเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัว Elegant นะครับอ่าเป็นของ Inferno นะครับล้อแม็กสีดำทรงแบบนี้เลย นะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ขอบ สิบแปด ผมว่าขอบ สิบแปดกำลังพอดีนะดูหล่อเลย นะครับขนาดยางมาตรฐานคือ สองหกห้าทับหกสิบ นะครับก็เป็นยางแก้มแก้มสูงนะครับก็ให้ความนุ่มช่วงล่างเขาดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว MU-X นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟด้านหน้านะครับก็มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ด้านในลงดำนะครับให้ความสปอร์ตพรีเมียมยิ่งขึ้นนะครับตรง daytime ก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับระบบเซ็นเซอร์นะขออนุญาตแป๊บนึงนะ เนี่ยระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี สีขาวแล้วก็มีเซ็นเซอร์คู่หน้าตรงนี้ นะครับตรงกระจังโอ้โหกระจังโคตรสวยพี่ พี่ดูดิ นะครับบางๆนะดุๆหน่อย นี่เลยครับ Isuzu เข้าใจคนไทยครับแล้วก็เป็นสีที่กำลังขายดีเลยเพราะว่าแต่งไม่ว่าจะเป็นแต่งแบบไหนนะครับขึ้นหมดนะสีนี้ นะครับรองลงมาก็เป็นสีขาวแต่สีขาวเนี่ยถ้าป้ายแดงเพิ่มตังประมาณประมาณ สองหมื่น มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวไวเลตไว้อะไรสักอย่างแหละนะครับแต่คันนี้ก็เป็นสีขายดีอีกรุ่นหนึ่ง นะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้นะครับอ่าทำไมมันเป็นล้อกระทะพี่นะครับล้อล้อแม็กอยู่ด้านหลังนะอ่ายางรั่วนะครับแล้วก็ใส่การใส่ตัวล้อกระทะให้ก่อนนะครับก็มีล้ออะไรครบจบเลยด้านข้างก็ถือว่าสวยคันนี้เข้ามาใหม่ นะครับเข้ามาใหม่ใครอยากได้ต้องไปกันหน่อย นะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยบันไดอยู่ในสภาพดีนะครับแล้วก็ตัวแก็บระหว่างกันชนนะครับ สวยใสนะครับไม่มีอ้าพี่นี่ครับสวยใสมากนะโคมไฟด้านหน้าครับโฉบเฉี่ยวอันนี้คือไฟหน้าใหม่นะ ไฟหน้าใหม่ตัวจะเปิดตัวตัวตัว สองจุดสอง เลยนะแต่คันนี้ หนึ่งจุดเก้า ยังไง หนึ่งจุดเก้า ก็ดีกว่าเหมือนเดิมเพราะว่า สองจุดสอง ตอนนี้ยังไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องยนต์เนาะไปชมของด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ ด้านบนสภาพหลังคานะครับก็ถือว่าสวยขายึดแหลกมีให้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะขายึดแหลก นะครับแล้วก็ครีบฉลามด้านบนนะครับ ก็ถือว่าสวยโอเคเลยนะด้านข้างก็ถือว่าแจ่มคันนี้เป็นฟิล์มของไฮคูลด้วยนะ บอกเลยว่าโคตรแพงนะฟิล์มตัวนี้นะครับพี่เห็นอันนี้สี่สิบนะ แต่กรองแสงเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะกรอง ยู วี ได้ นะครับผมว่าใสๆกำลังสวยเลยนี่ครับ รถสวยมากพี่สีเดิมรอบคันครับแล้วก็ในส่วนของตัวคัสซีนะผมให้ดูก่อน นี่ครับคัสซีครับไม่มีการเจียตัดต่อแน่นอนนะครับคันนี้ถือว่าสวยเลยที่สำคัญนะครับได้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยนะครับตัวแก็บกันชนด้านหลังนะจากปกติจะมาเป็นอย่างนี้นะตรงนี้ตรงมานี่เลย นะครับเป็นด้านหลังใหม่นะครับคือเขาเปลี่ยนโฉมมาเกือบเกือบทั้งคันเลยนะ คันนี้นะครับคือเขาเรียกตัวหน้าใหม่แหละ นะครับหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ไฟด้านหลังตรงนี้นะครับจะลงดำมานะครับวิ่งตรงยาวเลย นะครับวิ่งตรงยาวมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับแล้วก็เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์นะครับได้มาหกตำแหน่ง นะครับให้มาคู่กันอย่างนี้เลยนะตรงนี้คือสี่นะครับแล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่ง สอง สวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของประตูด้านหลังระบบไฟฟ้านะครับแล้วเรียบร้อยนะครับระบบกันหนีบก็มีมาให้ที่สำคัญนี่ครับล้อแม็กอีกวงหนึ่งอยู่นี่นะอ่า ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเรามีการแก้ไขให้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทีมจะซื้อรีบรีบมากนะเพราะเลขไมล์หนึ่งหมื่นเนี่ยบอกเลยว่าแย่งกันมากนะในลานนะครับก็มาอยู่กับผมแล้ว นะครับรอรับรถสวยๆได้เลยพี่นะครับตัวไฟตัวอะไรก็มีให้ครบนะครับถือว่าครบจบเลยพี่นี่ครับสวยนะที่วางแก้วมีให้นะครับเบาะนี้เขาฝังอยู่นะ เบาะอยู่ตรงนี้นะครับผมว่าจะยกลงแหละมันหนักเกินนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวจองไม่ทันการรีบเอามาถ่ายนะครับแล้วก็ชุดแม่แรงชุดอะไรอยู่ตรงนี้นะครับครบจบหัวน็อตอ่ะผมไปดูหัวน็อตก่อน นี่ครับหัวน็อตนี่สวยมาก นี่ครับหัวน็อตนี่สวยเลย นะครับพวกเม็ดอาร์คนะครับรถเดิมรอบคันรถมีการการันตีให้ทั้งหมดนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับ นี่ครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะหัวน็อตนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่เคยโดนแงะนะสีเดิมรอบคันพี่ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับอยากดูช่วงล่างมากเลยนะล้ออะไรหายไปไหนไปอยู่ด้านหน้าแล้วนะล้ออะไรนะครับ นี่โครงสร้างพี่พี่จะได้เห็นโครงสร้างด้วยนะ คือรถไม่เป็นสนิมเลยนะรถปีใหม่ปียี่สิบห้าพี่ใช้งานปียี่สิบห้าเลขไมล์หนึ่งหมื่นเท่านั้นนะครับนี่ช่วงล่างดีอยู่แล้ว นะครับช่วงล่างดีอยู่แล้วคันนี้เหลือแค่เจ็บงานนิดๆหน่อยๆแล้วตั้งขายบอกเลยว่าสภาพนางฟ้า นะครับสภาพนางฟ้ามากนะครับระบบการหนีบมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน นี่ครับรถสวยประตูหลังไม่มีงอแง นะครับอยากได้ต้องไวกันหน่อยนะครับเรามาดูในส่วนของฝั่งขวากันดีกว่านะครับฝั่งขวานี้ก็สีเดิมรอบคันนะครับสีเดิมรอบคันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่า แก้มหน้านะประตูหน้าประตูหลังนะครับ แก้มหลังนะกันชนหลังนะครับสีเดิมรอบคันใครได้ยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของภายในนะกว้างขวางพี่ นะภายในกว้างขวาง นี่เขาจะออกเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับอ่าเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับใครได้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นตัวเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้านะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ สามพัน สามพันหกร้อย นะรอบต่อนาทีนะโอ้โหแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันครับ ถือว่าให้มาเยอะมากนะครับนี่ครับจุดชาร์จ ยู เอส บี นะครับนี่นะครับมันจะไม่ใช่ ยู เอส บี นะเป็น Type C มาให้เลย นะครับหรือใครอยากไปเปลี่ยนเป็นเต้ารับที่เป็น ยู เอส บี นะครับไปทำได้เลยนะประดับยนต์มีขายนะครับอันนี้น่าจะรองรับที่ทำมาในส่วนของพวก Apple นะครับเพราะว่าในส่วนของหน้าจอเขา Wireless Apple CarPlay ได้แล้วเรียบร้อยนะครับเชื่อมต่อได้ทั้งสองสองระบบเลยนะทั้งในส่วนของ Android Auto ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ขาดทุกตัวแล้วก็แอร์ด้านบนนะครับครบจบเหมือนกัน นะครับใครคิดว่าตัว Elegant นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะคันนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าปีนี้มาปีเดียวกันเลขไมล์เท่ากันถ้าเป็น Elegant เนี่ยก็ผมบอกเลยว่าล้านสองล้านสาม นะครับล้านสองล้านสามนะครับพวงมาลัยนะครับถึงจะไม่มี Paddle Shift นะแต่มีในส่วนของ shift จากอ่าเกียร์ออโต้นะครับมีมาให้ก็เป็นแบบ full เกือบเกือบ full option นะครับมีในส่วนของตัว Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับแล้วก็ตัวไล่เขม่านะครับอ่าเป็น Euro Five มันต้องมีแล้วนะสมัยนี้นะครับ อ่าการเปิดประตูด้านหลังนะครับตรงนี้จากฝั่งคนขับก็ทำได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็หน้าจอขนาดเก้านิ้วแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าทำอะไรได้มั่งเนาะมา ในส่วนของแผงประตูนะครับก็เป็นสีเดิมรอบคันนะตรงนี้เป็นหนัง นะครับและตรงนี้เป็นหนังแล้วก็เส้นรอบคันนี่ครับ ถือว่าสวย นี่เลยนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ครับหัวน็อตนี่แจ่มมาก นะครับอันนี้คือคานคานเสานะเสาบี รถไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะเรามีการ warranty ให้ นะครับเรามีการ warranty ให้ผมขออนุญาตขึ้นในตัวรถแล้วกันนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อมา ผมชอบตรงหน้าจอแสดงผลข้อมูลตรงดิจิตอลนี่แหละครับคือ ผมขออนุญาตลดเสียงแอร์แป๊บนึง นะครับ คือเป็นหน้าจอใหญ่เจ็ดนิ้วเลยนะครับเป็นจอดิจิตอลตรงกลางเลยนะครับ ตัวนี้เลขไมล์แสดงที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองร้อยนะครับไม่ใช่หนึ่งแสนนะหนึ่งหมื่นสองร้อยครับ หน้าจอสีโอ้โหแล้วบอกด้วยว่าใครคาดไม่คาดเข็มขัดนะครับห้าที่นั่งตอนหลังก็มีบอกให้แล้วก็ในส่วนของหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะครับซอฟต์แวร์ของเขาดีมากครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ balancing นะครับในส่วนของด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหน้านี่ครับเห็นไหม นะครับบ่งบอกองศานะครับยางรั่วไม่รั่วนะครับแจ้งบอกตรงนี้มีการแจ้งเตือนให้หมดเลย โอ้โหอันนี้คือหน้าจอใหม่ครับ นะครับรองรับได้หมดนะทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเดี๋ยวผมพาไปดูเมนูด้วย ผมก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะ <laughs> เอออ่านี่ครับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับ Bluetooth ได้ครบจบหมดแล้วนะครับแล้วก็ใครอยากไปปลดล็อกหน้าจอพวกดูพวก YouTube ดูอะไรก็ทำได้เลยนะแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกนะเพราะว่าความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วกันนะครับแล้วก็ระบบแอร์เขาเป็นระบบแอร์นะครับแยกซ้ายขวาอิสระนะครับอ่าเป็นแบบ Dual Zone แล้วเรียบร้อยนะครับอุณหภูมิแยกกันนะทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ในส่วนของอ่า ยู เอส บี นะครับก็เป็นช่อง Type C นะครับแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีในส่วนของนี่ครับเต้ารับนะที่เขาทำมาให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าพี่ auto run นะครับหมวดปิดเซ็นเซอร์นะครบจบหัวเกียร์สีสวยนะครับแล้วก็กันล้อฟรีนะแล้วก็ล็อกความเร็วลงที่ลาดชันนะครับมีให้ครบเลย ตัวพวงมาลัยนะครับไม่ต้องพูดถึงครับเลขไมล์หนึ่งหมื่นไม่มีช้ำแน่นอน นะครับอยู่กับผมแล้วกระจกมองหลังตัดแสงออโต้แล้วก็คันนี้นะครับลูกค้าคนเก่าเขาติดตั้งในส่วนของกล้องนะครับบันทึกด้านหน้า ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่าน่าจะแสดงผลข้อมูลกับโทรศัพท์หรืออะไรยังไงนะเดี๋ยวผมลองหาข้อมูลให้นะครับอันนี้น่าจะเป็นกรอบป้ายทะเบียนนะ นะครับอืม สาม เอ็ม นะครับ น่าจะเป็นของผมนะอันนี้นะครับช่างแล้วกำลังจะอันนี้นะครับแล้วก็คู่มือมีให้ครบ นะครับคันนี้คู่มือมีให้ครบเนาะอ่านะครับ ตรงนี้ก็เป็น soft touch นะครับเป็นหนังเป็นหนังเต็มใบเลยนะตรงนี้นะครับเป็น soft touch นะครับก็อยู่ในสภาพดีนะครับรอยจุดวางพระจุดวางอุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มีเลยฟิล์มเป็นของไฮคูนะครับเบอร์สามศูนย์ศูนย์น่าจะเป็นเบอร์สี่สิบ นะครับก็ถือว่าสว่างนะครับถือว่าใหม่เลย คันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนอยากได้ราคาจบติดต่อมา อยากได้ราคาจบยังไงติดต่อมาเพราะว่าผมความชัดเจนจากผมนะชัดเจนที่สุดแล้ว นะครับนะชัดเจนที่สุดแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าคุยทางโทรศัพท์อีกราคาหนึ่งมาถึงเต็นท์แล้วอีกราคาหนึ่งนะครับผมไม่ใช่คนอย่างนั้นครับ ลูกค้าซื้อรถราคาเป็นล้านครับต้องได้ความชัดเจนจากผมนะครับเรามาคุยกันนะเพราะว่าผมก็ขับ Fortuner เหมือนกันนะผมขับ Fortuner ปีสิบเจ็ดอยู่นะก็เลยประมาณปีนึงก็จะหมดแล้วนะครับก็อยากเปลี่ยนเหมือนกัน นะครับ feel ในการขับรถ พี พี วี เป็นยังไงคุณแม่นะครับผมเคยขับมาทั้งสองรุ่นแหละนะครับก็ถือว่า ถือว่าอันดับแรกนะเท่เท่มาก นะเท่มากที่ขับรถครอบครัวนะครับได้ขับรถดีๆนะครับสมรรถนะสูงนะครับก็มี Fortuner กับ Mu-X สองรุ่นเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดห้องเครื่องยนต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ มาครับมาชมเครื่องยนต์สภาพป้ายแดงครับพี่โอ้โหนะ นี่ครับอ่านี่ตัวดักตัวดัก Euro Five เขานะนี่ครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของเขานะครับอยู่ตรงนี้เลย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ท่อของเหลวต่างๆในสภาพปีหัวน็อตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่ นะครับนี่เลยนะด้านบนด้านล่างเลยครับไล่ข้างมานะครับเดิมรอบคันแน่นอนนะครับสีเดิมรอบคันปากแตรรับลมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ mark การอะไรจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับช่องรับลม นะครับอยู่ตรงนี้แบตเตอรี่เกินสองปีเปลี่ยนทิ้งให้ทันทีคันนี้น่าจะนะครับคันนี้น่าจะ warranty ศูนย์ยังไม่หมดนะครับสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากทาง Isuzu ได้เลยนะครับแล้วก็รหัสเครื่องตัวเขานะครับก็ อาร์ แซด สี่ อี นะครับ ที ซี นะครับแต่จะมีขีดด้านหลังคือ อี ห้า คือ Euro ไฟว์ นะครับคือเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นในส่วนของ Euro ไฟว์ แล้วเรียบร้อยนะครับก็ภาวะโลกร้อนนะก็รักษาโลกนะครับรักษาอากาศนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับที่นวัตกรรมที่ดีที่สุดแล้วนะครับของในโลกนี้นะครับ <laughs> นะครับ แยกโซล่าพี่นะครับแล้วก็หัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะสวยๆเลยทั้งบนและล่างนะครับไล่ข้างมา นี่ครับเครื่องยนต์นิ่งๆปกติแน่นอนนะครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดครับใหม่ๆยางกันลมก็อยู่ในสภาพดีนะนี่ครับสีเดิมรอบคันพี่ นี่ครับสีเดิมรอบคัน นี่ครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่าในส่วนของการตั้งศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเปลี่ยนอะไรนะถ้ามันอยู่ใน warranty อยู่นะครับผมจะยังไม่เปลี่ยนให้เพราะว่าถ้าเปลี่ยนให้ warranty ศูนย์จะหมดนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีว่ามันขาดแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าถ้ายังไม่หมดนะผมก็มีในส่วนของศูนย์ไทยพัฒน์ที่เป็นมาตรฐานในประเทศไทยเหมือนกันนะครับทั้งตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำตั้งศูนย์ช่วงล่างนะครับระบบเบรกนะครับยางอันไหนมันไม่ดีนะครับเปลี่ยนที่นี่ได้เลยนะครับน่าจะเป็นเต็นท์เดียวในประเทศไทยมั้งที่มีในส่วนของไทยพัฒน์ในตัวด้วย นะครับลองติดต่อมาได้เลยพี่โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ